ความขยัน
มาซื้อของแอร์จะเหมาไอติมไม่ใช่เหรอ
อย่าเรียกบ่อย
โอ้โหมือสั่น แต่จะ
10ครับ 6010
อุ้ยขี้อวดทำไมต้องขี้อวดด้วยอ่ะ
ทำไมต้องขี้อวดสองครั้งแล้วนะเราอ่ะ
สองครั้งแล้ว
แวะมาซื้อไอติมแล้วยังไง
ยังไม่ได้เตรียมใจเลยว่าจะสั่งอะไรบ้างทำไงดีอะ
อยากกินไอติม
ไม่มีเมนูในหัวด้วย
แล้วมาซื้อไอติมแล้วเจอพ่อค้าหล่อ
โอ้ยพ่อค้าหล่อบอกต่อด้วยค่ะ
พ่อค้าหล่อบอกต่อด้วยค่ะ
สั่นอะ สั่งอะไรก่อนดีอะ สั่งอะไร
เหมาเดี๋ยวว่าเหมาอะ
ไอ้ขี้หัวนะ
เราอ่ะใจเย็นๆในการโอนเงินนะ
ขอถ่ายรูป
ขอเซลฟี่หน่อย
พูดอะไรกันน้อง ขออนุญาตนะคะ กล้อง
กล้องสั่นมือสั่น เราสั่งได้แล้วใช่ไหมเดี๋ยวนะ แอร์เอา
อันนี้ไม่ใช่
แอร์เอารสอะไรอ่ะ
ขอบคุณนะคะ
รับอะไรเนี่ยขอบคุณนะครับ
ขอบคุณ
อะไรนะ อะไร พี่อะไรเล่นดู YouTube เหรอ
วินดู YouTube อยู่
ช่องอยู่ไม่นิ่งเหรอคะ
เคยเห็นเคยเห็นเคยเห็น
ใช่แล้วก็สเตย์หนึ่ง
จริงเหรอวิน พี่ขอโทษนะที่พี่ทำไปพี่ไม่ได้ตั้งใจลูก
เดี๋ยวนะหนึ่ง
ไม่มีอะไร
สอง
โอ๊ย
แอร์เอารถอะไรอ่ะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ พี่ขอเซลฟี่กับพี่แอร์ได้ไหม แอร์ไหม
คลิปนี้ออกจิ้มให้ทุกรสเลยค่ะแนะนำ
18ครับ
แอร์โอนเงินมีสตินะ
ดูวินเขามองแล้วเขายิ้ม
อะไร แอร์อย่าโอนผิดนะ น้องวินรู้ไหมว่าวันก่อนนะเขาจะโอนเงินให้น้องวินนะ500,000 สู้ดีนะ
ขออนุญาตนะคะ พี่วันที่1ขอได้ไหม ฝากวินไหม
ได้ได้
ได้ไหม
พี่ต้องช่วยด้วย
ครับ Happy Birthday นะครับพี่แอนความสุขมากเลยครับขอให้ประสบความสำเร็จทุกเรื่องเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะแล้วขออย่าให้วินมาเห็นช่องอยู่ไม่นิ่งจ้ะ
ขอบคุณค่ะ เราเนี่ยนะ โอ้
โตใหญ่มากเลิศพ่อ เลิศมากพ่อเอ้ย เขามาเพื่อขายให้เราแน่เลยอ่ะ โอ๊ย แน่จริงกลับมาใหม่ดิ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  เฮ้ย
ยังไงคนเนี้ยสุขิต
แก ส่งเข้ามา แกส่งเข้ามามือสั่นนี่คือไม่ใช่ว่าเจ้าเข้านะไม่ใช่ว่าที่นี่มีองค์นะแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือ เรามาเจอ
มันเกิดขึ้นได้แล้วแบบ
CEO เวลาโต้จ้า
ซีโอเวลาต้องมาขายของเองเพราะว่าอยากกินไอติมก็เลยแวะมาซื้อเนาะ
และ เราเจอน้องวิน
เราแวะมาซื้อไอติม
แต่ลูกตกใจตอนที่เรายื่นรูปนะพี่ไบค์เข้าไปด้วยอุ้ยอันนี้ไม่ใช่
เดี๋ยว
หนูก็เลยบอกเออไม่เป็นไรอันนี้เดี๋ยวเราจะของ สิ่งที่เราดีใจมากคืออะไรรู้ไหม น้องชีน่าที่จัดเออไม่ใช่ชีน่าบอกว่า ดูอยู่นะครับ
โอ้
เคยเห็นอะไรนะดู YouTube อยู่นะครับ
ดู YouTube อยู่นะครับ
ติดตามด้วย
โห
หน้าที่ฉันคือต้องไปหาแล้วว่า
น่ากลัวตรงนี้แหละ
account ของวินเมทวินคืออะไร เห็นร้านสุรีไหม เห็นร้านสุรีไหม สุรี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  หลังจากนี้เราจะมีชีวิตที่ วินพี่มีทางเลือกให้ตัวเองแล้วข้อที่หนึ่งคือไปปิดช่องและข้อที่สองคือปิดช่อง เฮ้ยไม่
ไม่รู้พี่จะทำตัวยังไง
เราต้องไปหาไอ้นี่เราต้องหาให้ได้ว่าเขาใช้ user อะไร แล้วบล็
ไม่ตอนเนี้ย
อกวินอ๋อ
เขาไม่แสดงตนแล้ว
มาทางนี้อ๋อเหรอ
ตอนนี้เขาไม่แสดงตนแล้วเขาก็จะแอบแฝงอย่างนั้นแหละแต่เรา
เราเริ่มมั่นใจแล้วว่าอ๋อ
ดีใจนะว่าถ้าเกิดน้องวินดู
ที่เราบอกไงว่าถ้าเกิดน้องได้ดูให้เจอเราแล้วให้บอกเราหน่อยอ่ะ
ใช่
โอเควินเหลือไป
โอเคเดี๋ยว
แต่ถ้าวินดูพี่อ้อมบอกว่าถ้าวินเห็น
ไปต้อง
ไว้ต้องเห็นโอเค
เฮ้ยแต่เราดีใจอย่างนะว่าแสดงว่าตอนเนี้ยน้องวินอาจจะได้ดูคลิปของคุณยายเฉลิมศรีแล้วก็ได้
เออลืมถาม
แต่ว่าเราไม่ถามน้องแต่เรารู้สึกว่าถ้าเกิดน้องดูหรือว่าน้องเห็นคนที่แบบดูเยอะ
อ๋อ อ๋อเหรอเธอมั่นแล้วใช่ไหม
ใช่ ไม่รู้อ่ะฉันก็
คิดว่าใช่ไหมโอเคอ๋องั้นแสดงว่าวินลงรูปให้ก็คือโอเคแต่วินหน้าแดงนะตอนที่วินทักเราแล้วตะกี้ก็หน้าแดง
แต่เรา ก็
ใครต้องเขินใครก่อน
ขอบคุณมากขอบคุณไอติมพิลาโต้ที่อยากกินแล้วก็แบบให้ได้มาเจอน้องวันนี้เนาะ
ฉันบอกได้แค่คนเดียวว่าฉันขอบคุณคนที่กำลังถ่ายคลิปอยู่นี้ขอบคุณนะคะลูก
ใช่ถูกต้องขอบคุณนะคะ
ไหว้น้องมา
ไว้น้อง
ขอบคุณนะคะลูกเดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่ขอคันค่ะ
ที่ถ่ายคลิปให้เราด้วยแล้วก็
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากๆค่ะเออ
อะไรนะชื่ออะไรนะมุกขอบคุณนะคะน้องมุก